นี่ ให้เพื่อนไปเอาตัวนี้มาเลย อัตราส่วนอยู่ที่ หนึ่งช้อนโต๊ะ อืมแบบนี้ มาผสมกับขวดก่อน สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับปัญหาของพริกใบหงิกใบงอแบบนี้เลย อย่าปล่อยให้มันเป็นอาการแบบนี้นะ ถ้าปล่อยให้เป็นอาการแบบนี้เอายากนะครับ นี่ดูส่วนดูต้นข้างๆสมบูรณ์มาก เห็นไหม สมบูรณ์มากนะครับ อยากเห็นวิธีการดูแลรักษาไหมวิธีการดูแลรักษานะครับไม่ยากเลยง่ายๆนะครับ กับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะ ใครอยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่มียากำจัดแมลงไม่มียากำจัดใบหงิกใบงอ มาดูคลิปนี้เลยนะครับวิธีการทำง่ายๆไปไปดูกันนี่ ให้เพื่อนไปเอาตัวนี้มาเลย น้ำยาซักผ้านะครับมา ดูดีๆนะ ใช้ไม่เป็น จะเกิดโทษนะครับผมไว้ก่อน ถ้าใช้เป็นจะเกิดประโยชน์มหาศาลนะครับ มามาดู วิธีการใช้งาน ใช้อัตราส่วนอยู่ที่ นี่ อัตราส่วนอยู่ที่ หนึ่งช้อนโต๊ะ โต๊ะก็ไม่ต้องโต๊ะใหญ่นะโต๊ะเล็กๆนะครับ <laughs> หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่เข้าไป แล้วก็เติมน้ำ อืมแบบนี้ ทำไมถึงบอกว่าให้ดูดี เติมน้ำเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งใช้นะครับ อัตราส่วนน้ำยาซักผ้าหนึ่งช้อนโต๊ะจะต้องเจือจางกับ มาผสมกับขวดก่อน เดี๋ยวมาคอยดูว่าเจือจางลักษณะไหน บางคนบางท่านผมเห็นทำทำคลิปลง YouTube สอนให้เขาเอาน้ำยาซักผ้า หนึ่งช้อนโต๊ะไปฉีดพ่น มันจะเหลือนะ <laughs> น็อกหมดนะครับทั้งต้นพืชทั้งโอ้ ไม่น่าทำกันเลยนะครับนี่ เติมน้ำเต็มนี้เลย เนี่ยสมมติว่า เราเติมเต็มไว้ใช้ใช่ไหม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ส่วนวิธีการใช้มาดูวิธีการใช้นะครับเตรียมสเปรย์ฟอกกี้มา ขนาดหนึ่งลิตรนะครับตัวต่อไปก็มานี่ กรอกใส่ได้เลยนะครับ เราเจือจางก่อน น้ำยาซักผ้าหนึ่งช้อนโต๊ะเจือจางกับ น้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะครับแล้วก็ใส่มาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับค่อยนำไปฉีดพ่นนะ แบบนี้นะครับ เนี่ยค่อยฉีดพ่นนะ ไม่ใช่ว่าไปเอา น้ำหนึ่งลิตรผสมไปแล้วฉีดพ่นเลยนะไม่ไม่รอดนะครับ เนี่ย วิธีเนี้ยได้ผลดีแน่นอนนะครับ เพียงเท่านี้เองง่ายๆเนาะ ไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้นเลย แต่บางคนบางท่านก็บอกว่ามันเป็นสารเคมีนะครับ แต่มันสามารถกำจัดได้จริงแก้พริกใบหงิกใบงอได้จริงนะครับไปเราไปดูฉีดพ่นกัน กับพริกที่มีอาการใบหงิกใบงอนะครับทำวิธีไหนไม่ได้ผลยานี้ยาแรงสุดนะ ทำการฉีดพ่นไปเลย เนี่ย ฉีดพ่นไปเลย อย่างที่ผมบอกนะอย่า อย่าใช้ แบบผิดๆนะครับ ใช้แบบผิดๆมันจะกลายเป็นใบไหม้หมดนะครับ ต้องผสมเจือจางให้ได้อัตราส่วนก่อนนะ ทางที่ดีผสมเจือจางให้ได้น้อยที่สุดนะครับ เนี่ยแล้วเราก็สามารถฉีดเต็มๆนี้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งวิธีนะในการกำจัด พวกเพลี้ยนะครับที่จะทำให้ใบหงิกใบงอ ในสวนของเรา เห็นคลิปนี้แล้วก็ไปแชร์ไปด้วยก็ได้นะครับแชร์ไปให้เผื่อบางคนบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะ ไปดูคลิปที่มันไม่ถูกต้องมาแล้วมาทำเสร็จ ต้นพริกใบไหม้ขึ้นมาผมไม่รู้เรื่องเลยนะ นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับวิธีการป้องกันพริกใบหงิกใบงอ ส่วนตัวนี้ใบเหลือง โอ้ใบเหลืองหมดเลย ไม่ใช่อะไรผมใส่น้ำหมักเยอะนะครับ <laughs> ใส่น้ำหมักเยอะเพราะว่า จะกลับบ้านช่วงเทศกาลไงก็เลยเอออัดน้ำหมักไปหน่อย ใบก็เริ่มเหลืองเลย นี่จะเป็นมะกรูด มะกรูดแตกใบอย่างงามเลย ฉีดได้ไหมฉีดได้ครับ ป้องกันหนอนกำจัดหนอน ที่จะมากัดกินยอดอ่อน เนี่ยฉีดไปเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นเรื่องแต่ละเรื่องไปเนาะ อยากรู้เรื่องอะไรสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับอยากรู้เรื่องมะนาวลูกดกไหม วิธีเร่งมะนาวให้ลูกดกทำอย่างไรอยากรู้ไหม ดูมะนาวในสวน ดกมากนะครับต้องโยงไว้ไม่งั้นกิ่งหัก เนี่ยดกกิ่งหักมีจริงเนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่างที่บอกแหละอย่าลืมแชร์ไปนะครับแชร์ไปให้กับเพื่อนเกษตรที่ยังอาจจะ ดูวิธีการผิดๆมานะครับ มันจะไม่เกิดผลดีมันจะเกิดผลเสียนะ เนาะ แล้วมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับกับวิธีการทำเกษตรในรูปแบบง่ายๆ มาดูกันว่าผมจะนำเสนอเรื่องอะไรนะครับพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ